อาชีพนักวิเคราะห์ข้อมูลหนึ่งในสายอาชีพที่ได้เงินเดือนสูงสุดในไทย พี่ครับ ผมเรียนจบมหาลัยมาเนี่ย ผมจะทำอาชีพอะไรดีอะครับ ให้ได้เงินเดือนเยอะๆ คืออย่างนี้ครับน้อง น้องต้องหาอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับ Data ครับ อาจจะเป็นอาชีพนักวิเคราะห์ข้อมูลก็ได้ หรือเป็นนักบริหารฐานข้อมูล หรือเป็นวิศวกรที่สอนให้ AI เนี่ยครับ มันคิดเองเป็นครับ ซึ่งสายงานนี้เนี่ย เด็กจบใหม่เขาให้เงินเดือนถึง 50,000 บาทเลยนะครับ จริงเหรอพี่ เรียกผมไปสมัครมั่งซิจริงสิครับน้อง น้องควรจะมีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลด้วยครับ ซึ่งความรู้พวกนี้เนี่ย มหาลัยไม่เคยสอนเราเลยครับ หรือถ้าสอนเนี่ยก็สอนแค่ผิวๆเองครับ อย่างวิชา Data Analytics เนี่ยครับ มหาลัยสอนเราแค่การเขียนโปรแกรม Python ขั้นพื้นฐานเองครับ ซึ่งเวลาน้องจบแล้วไปทำงานแล้วเนี่ย มีน้องหลายคนครับประยุกต์ใช้กับธุรกิจของบริษัทไม่เป็นครับ แล้วอีกอย่างครับมหาลัยเนี่ยไม่เคยสอนเราเลยครับ เรื่องการสื่อสารข้อมูลที่ดีนะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยครับที่ไปนำเสนอข้อมูลกับผู้บริหารแล้วเนี่ย ผู้บริหารฟังไม่รู้เรื่องครับ แล้วมหาลัยเนี่ยก็ไม่ได้สอนการใช้ Excel ในเชิงลึกครับ เช่นการใช้ Interactive Dashboard นะครับ หรือการใช้โมเดลในการทำนายข้อมูลนะครับ หรือการใช้มาโครใน Excel ครับ กับการเขียน VBA นะครับ รวมถึงการใช้คำสั่ง SQL ด้วยครับ เพื่อมาใช้บริหารจัดการฐานข้อมูลนะครับ แล้วมหาลัยเนี่ยก็ไม่ค่อยสอนเรื่องโปรแกรม Power BI ในเชิงลึกด้วยครับ แล้วผมจะทำไงดีครับพี่ ไม่ต้องห่วงครับน้อง เพราะทาง Future Skill เนี่ยเขามีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ชื่อ Collection Data Analytics and Tools นะครับ ซึ่งเป็นการรวม 6 คอร์สเรียนเนี่ย เพื่อปิดช่องโหว่ที่พี่ว่ามาครับ น้องสามารถคลิกลิงก์สมัครเรียนใต้โปรไฟล์ในช่อง TikTok ของพี่ได้เลยครับ โหเยี่ยมเลยครับพี่ ผมจะรีบไปสมัครเลยอะ